กราบสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานีสาวลาวเนาะมื้อนี้น้องปานีกะ มาโรงเรียนเนาะเป็นมื้อวันจันทร์แล้วก็ น้องปานีกะ ได้อันข่าวดีเนาะพ่อพี่น้องจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้นี่ อัน สองพันหนึ่งร้อยบาทเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้ให้น้องปานีซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็นี่เราก็หับเงินออกมาแล้วเราก็เอาเงินบาทพันหนึ่งแล้วก็เงินกีบเนาะแล้วก็ เพิ่นบอกให้เราซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็กับ อันเครื่องในเฮียนเนาะพ่อพี่น้องก็ขอบ ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยก็ให้ร่ำให้รวย หาเงินก็ให้ได้ให้มั่งให้มีเนาะ น้องปานีก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> แล้วก็ขอบใจขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะปานีก็ดีใจเนาะที่เพิ่นแบบ อันเห็น ความอันกระตือรือร้นที่เราเฮ็ดช่องมาแล้วก็บ่มีขาตั้งกล้องเพิ่นก็เอาให้เนาะพ่อพี่น้องเราก็สิพาไปซื้อขาตั้งกล้องเลยเนาะเราก็สิ ให้เงินเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อน้องปานีก็เว้าบ่เป็นปานใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ถ่ายเลย เนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็สิพาไปซื้อขาตั้งกล้องเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแล้วเนาะ ไปมึงถ่าย ตอนนี้ก็มาฮอดร้านแล้วเนาะซื้อขาตั้งกล้อง อ้ายมาซื้อขาตั้งกล้อง นี่เราก็มาซื้อขาตั้งกล้องกะ
พอคันเหรอ
เป็นแสนแปดสิบถ้าไหลเป็นเงินไทยกะสามร้อยเจ็ดสิบฮะเจ็ดสิบบาทเนาะ
เอาไปแชร์ในละซองไว้ในละทอน
เงินวาง ตอนนี้เรากะได้ค่าตั้งกล้องมาแล้ว จะขอบคุณขอบใจหลายๆที่ ภาษาไทย แต่น้องปานีตอนนี้น้องปานีก็ลงมาฮอดแล้วเนาะซื้อขาตั้งกล้องลงมาฮอดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชั้นมสองแบบเขาปิดเลยเนาะก็ยังเหลือแต่มสี่สิมาติดน้องปานีก็จะมาแก้ให้เบิ่งเลยเนาะก่อนพี่น้อง ก็ขอมุกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ ฝากเงินมาให้น้องปานีซื้อค่าตั้งกล้องเนาะก็ ขอบใจหลายๆน้องปานีก็ดีใจแฮงที่ได้ค่าตั้งกล้อง ค่ะก็สิมาแกะให้เบิ่งเลย
เมื่อคืนที่นั้นเบิ่งนางรายการบ่ได้ค่ะเบิ่ง
เนาะอินเลิฟเทนเด้อ แกะยากแต่ว่า นี่ นี่ไอ้น้องอู้งามลาย เฮาก็บ่เคยใช้เนาะจะใช้ไปได้เฮ้ย ใช้ได้เชีย นี่เนาะเฮาสิมารีวิวให้เบิ่ง แกะลงให้มันสุดเลยเนาะ น้องวันนี้ก็บ่เคยใช้เห็นแต่ของเก่าเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นใช้ มันเป็นสิบ่
อืม
สิบ่วะสิเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือการตัด
เพิ่งได้เสีย
แหละเอาใส่ก็ได้อันนี้ค่ะเฮ้ยเพิ่งเชีย มาใส่พี่เสี่ยว
ซอยมันนะแม่
เออใส่ไหน ทำได้เขาหั่นอะไรวะ เดี๋ยวดิ จักเพิ่นเห็นอะไรเนาะโหยน้องน้องคนนี้ก็ยังบ่เคยใส่เนาะ แล้วเขาเอาโทร
เด็ก
แล้วเขาเอาโทรศัพท์ใส่ไปได้ไปเลย
ประมาณ
ประมาณนี้เนาะแล้วหลอกหลอกไปได้เนี่ย นี่เนาะ เออแบบนี้จ้ะ อู้เพิ่นค่ะ งามเนาะพี่น้อง ดีใจแฮงอยู่ เฮ้ย ถ้าเราอยากตั้งลุงหลุมประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถเอาลง
ปรับได้
ปรับได้เนาะโอ้ค่ะเลยน้องนึกว่าที่เป็นยาวๆเลยกะถ้าหนังเราคลิปเนาะเราก็ไปใช้ เนี่ยเอาออกก่อน เห็นอะไร เฮ้ยเขาเอาเมียนเลย
ฮะ
เขาซิมุนไหวเนาะพอพี่น้อง
ถ้าสมมติว่าฉันเสียว่าจะไม่รู้
กะน้องวันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งคือน้องว่าได้หักแนวงาม
สีขายออกยังนะ
เอาเอาเข่าดิ
เอาเขามันก็เอาตก
เอาบุคคลมาเคยเห็นเนาะ
หกหนึ่ง
แล้วเอาเข่าอะไรเนี่ย เอา นี่ค่ะกะ รีวิวให้เบิ่งสำเร็จแล้วเนาะของพี่น้องกะขอบใจหลายๆน้องวันนี้กะบ่มีหยังที่เว้าเพิ่มเติมเนาะ ถ้าน้องวันนี้ว่าหยัง บ่ถืออะไรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อกะขอบคุณ ขอบใจหลายๆที่เมตตาน้องปานีแล้วก็เห็นความอันดีที่น้องปานีอันเฮ็ด YouTube เว้า กะซื้อค่ะเพิ่นก็ซื้อขาตั้งกล้องให้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อน้องปานีดีใจแฮงอหลีที่ได้เนาะ ปิดไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายน้องปานีก็มารีวิวขาตั้งกล้องสิเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบใจผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะจากฝั่งไทยที่ฝากเงินมาให้น้องปานีซื้อขาตั้งกล้องเนาะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อน้องปานีก็อวยพรยังบ่เป็นปานใดเนาะพ่อพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายน้องปานีก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวสบายดี